หวย30ล้านอ,อันนี้คือเป็นทนายให้จริงๆแต่คดีอื่นๆอย่างคดีตังหมูที่เข้าไปเกี่ยวข้องสุดท้ายเนี่ยก็ถอนตัวออกมาจะด้วยเหตุผลกลนใดอันนี้ไม่รู้เพิ่งจะมารู้เมื่อไม่นานมานี้ก็คือแก๊งเรือคุณปอคุณแซนมาบอกว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่แปลกๆฮะคุณผู้ชมอ่ดูหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวดูประมวลก่อนคดีดังๆนะที่ทนายตั้ม ข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องบุกพูดแบบนี้ก็แล้วกัน<ฆ>บางครั้งอาจจะเป็นในฝั่งของผู้เสียหายขากอะไรกันแน่มีภาพเก่าไหมตอนที่เขาลงนี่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 ภาพนี้ที่จําได้6.4เออปี6.4สสมัยนั้นยังใส่เสื้อยืดกางเกงยีนปกติอยู่เลยอะเธอ<ๆ> ธรรมดาเลยเออธรรมดาเลยนี่แล้วลุกตอนช่วงแรกที่เรารู้จักทนายสิทธาค่ะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เสื้อยืดกับางเกงยีนอยู่ดีๆมันแบบมีโลโก้โลโก้เต้มไปหมดเลยเเออไม่เป็นไรคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ในปี64ก็ตอนนั้นพากันเดินขึ้นไปแล้วบอกว่าไปดูจุดที่ไปเจอศพอะไรต่างๆออแล้วสุดท้าย28พฤศจิกามีภาพโพสต์ใน Facebook ทนายสิทธาบอกว่าวันนี้ผมและทีมทนายถอนตัวจากการเป็นทนายคดีลุงพลแล้วนะครับเนื่องจากความเห็นไม่ตรงกัน แต่ไม่ได้มีปัญหาหรือพิจใจอะไรซึ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยมาตลอดก็อยู่ที่สองคนชาญโดยแทบไม่มีใครปกป้องคือในการทำคดีนี้ผมไม่ได้รัำโดยเพื่อช่วยทำคดีทำด้วยใจล้วนๆแต่มาถึงวันนี้ผมขอใช้เวลาของผมไปทำคดีให้กับคนที่เห็นคุณค่าดีกว่าขอให้ลุงพลและป้าแตนโชคดีทนายสิทธาบอกว่า ผมทําด้วยใจล้วนๆไม่ได้รับเงินช่วยคดีแต่อย่างใดล่าสุดวันนี้ลุงพลไม่ว่าสังคมจะมองเขาเรื่องอะไรก็แต่แต่รอบนี้ผะว่าเรื่องสมอนชาแนลนะคะมีครับแล้วบอกว่าตอนนั้นเองอะก็ต้องยอมรับนะลุงพลกับป้าแตนตอนนั้นเอฟซีเยอะพอสมควรแล้วทนายต้ามก็เข้าไปบอกว่าจะไปทําช่วยทําคดีให้กับลุงพลเพราะบอกว่าในส่วนของคดีความอะไรต่างๆผมไม่อยากไปปลุกผีขึ้นมาอีกแล้ว ให้มันเป็นเรื่องของศาลท่านตัดสินก็แล้วกันแต่วันนั้นเองถามลุงพลกับป้าแตนว่ามันมีการเรียกรับเงินจริงๆใช่ไหมเขาบอกว่ามีแต่ไม่ได้เป็นตัวของลุงพลนะคะเ,เพราะมารสมัยนั้นเรียกกับลุงพลกับป้าแตนคือสมัยนั้นลุงพลก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแบบตัวนี้หรอกไม่ได้มีเยอะแต่อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นไง F C ของลุงพลป้าแตนมีท้านนายตั้มก็เลยไปคุยกับ F C อันนี้คําพูดของลุงพลนะไปคุยกับ F C แล้วก็บอกว่า ไปเรียกข่าว่าความคดีกะกๆอกคุณฟ้าคุณคิดว่าเท่าไหร่เป็นล้านไหมสามล้านท้านายตั้มเรียกเอซีลุงพลป้ะแต่นสามล้านในการทําคดีให้กับลุงพล<อ>หลังจากนั้นมาก็บอกว่าก็ต่อรองกันเหลือสองล้าน<อ>แล้วก็มีการพาไปทางนั้นตรงนี้คุณผู้ชมฮะจูจูท้านายตั้มแป๊บเดียวขอยุติบ,บทบาทแต่เงินมันอวนเข้ามูลนาธิบไปแล้วไหมไปแล้วฮะ เขาบอกขอยุติบทบาทโดยให้เหตุผลว่าทนายตั้มไปได้ยินยูทูบเบอร์ไลฟ์สดแล้วบอกว่าถ้าเจองูกับทนายให้ตีทนายก่อน <ứng S 1> ซึ่งตอนนั้นก็ตกใจมากบอกเฮ้ยเหตุผลแค่นี้เหรอแล้วมันไม่ได้ออกจากปากลุงพลป้าแตนแต่ออกจากปากยูทูบเบอร์คนอื่นที่มาไลฟ์สดตามติดชีวิตลุงพล ค่นี้ทนายตั้มถอนเลยเหรอแต่วันนี้มีคําพูดหนึ่งซึ่งตัวของคุณชัยพลเองพูดไปน้ําตาจะไหลออจริงๆอะป้าแตนเมียบอกเออไม่ต้องพูดเ,ร,เรื่องเก่าอะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่ามีคําพูดคำหนึ่งทนายสิทธาเคยพูดกับเขาบอกเนี่ยไปเรียนกฎหมายสิเรียนนิติศาสตร์แต่ในขณะเดียวกันหลังจากที่แยกทางกันเดินแล้วไปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อบอกเนี่ยไปเรียนเนแล้วอย่าไปเนรคุณใครเขาอีกนะ มันก็มาแขวะผม้ oh. ายหลังอีกเหมือนเป็นปมในใจค่ะแล้ววันนี้ก็คือจริงๆก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับเขาอีกแล้วแต่เมื่อจะให้พูดถึง<ม>เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้กล้าพูดเหมือนกัน<ม>ก็อยากจะบอกว่าก็มีหลายเรื่องที่ไม่ได้พูดผมเคยให้ข่าวกับช่องหนึ่งไปอยู่นะเรื่องของคุณบนญดาเนะ่เท่านั้นกับเรื่องการที่ทนายท่านตกลงกับกลุ่มเอฟซีที่อยู่ต่างประเทศนะครับในการ ที่จะว่าความให้ลุงแม่ป้าเนี่ยตอนนั้นนะก็มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับเงินพวกนี้อยู่ก็เป็นการพูดคุยด้านหลังบ้านอะลึกๆเราไม่ได้ไปไปลงลึกตรงนั้นครับพอจะบอกตัวเลขกลมๆได้ไหมคะเคยพูดไปแล้วว่าเขาเคยตกลงกับกลุ่มเอฟซีกลุ่มนั้นครั้งแรกก็ตกลงกันที่สามล้านต่อมาก็ตกลงกันที่สองล้านแต่เราก็ไม่ได้เห็นตัวเลขอะไรครับกี่คดีคะไอ้ตัวตอนนั้น ม,มันมีมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง,งวันนั้นอ่านะใช่มันมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งคืออาจารย์พลอ่ะเอยชื่อท่านละกันเป็นพระอาจารย์พลท่านนั่งไหลสดวันนั้นเราไปงานเขาดําที่นครปฐมนี่ทานายตั้มก็อ้างเหตุผลตรงนั้นว่าอ่าเป็นพระมาพูดเรื่องแบบเนี้ยตีเห็นทนายตีงูหี่ตีทนายก่อนอะไรประมาณเนี้ยลุงคิดอหรลุงคิดป้ารู้แหละทั้งทั้งเบื้องที่เขาดีกับเราเ <c oughs> ขาทำถูกกับเราแล้วก็ ที่ที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนเรื่องที่ของเขาตรงนี้เนี่ยก็ให้เขาไปสู้เอาของเขาเองคือที่ทนายบอกว่าให้ให้ผมเนี่ยไปเรียนนิติตร์และไปเรียนเนนะก็เขาฝากผมไว้ว่าอย่าเป็นเนละคุณใครออนี่ก็กินใจมากใช่ไหม<อ>คือนึกถึงคําพูดของเขาเพราะว่าลุงตัดสินใจจะเรียนไอ้กฎหมม้เนี่ยเพราะว่าแกแนะนำแต่แรก ก็เลยนึกถึงคํานี้ออกมาแต่พอม่ทำให้น้ำตาคอพอไม่เห็นข่าวลแล้วแบบความรู้สึกของเขาก็คือเหมือนว่าอุ้ยทาไมทัอง,องนี้แปลว่ายังมีความสัมพันธ์อันดีกันอยู่ยังนึกถึงแล้วถึงขันน้ําตาคอขนาดนี้นกับคะแนนต่ำไม่มีใครดีร้อยบอกเลยไม่มีใครดีรอยแต่ก็ยังระลึกนึกถึงตงัวเขาบอกยังเป็นนิลุกขุขยแต่ตอนนี้เขาทำอะไรให้เราเห็นไงนะเห็น<บ>อะไรอ<ก>่ะ<บอก> เห็นไหมคะคำว่าเนนี่ไงถ้าบอกไม่ผมเป็นเนรลคุณใครไงคือตอนเนี้ยคือคือถ้าตามข่าวก็จะแล้วคนมองจะมองแบบนี้อ่าแต่ว่าส่วนจะจริงไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปต่อสู้กันในศาลเองแหละเสี่ยงแบบเนี้ยมาย้อนใส่เราว่าอย่าเป็นเนรลคุณใครนะวันนี้มันจะไม่เห็นว่าคําพูดของเขาเนี่ยทำทำร้ายตัวเขาเองคุณคิดอะไรรูอ่ะก็จากอดีตคนเคยรักแล้วคนเคยทําคดีให้กัน ลุงพลบอกว่าจะไปเรียนเนใช่ไหม,มแต่บอกว่าอย่าไปเนยลคุณใครม,คมันเป็นเรื่องแปลกๆอยู่ดีๆก็คนที่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีทยอยออกมาพูดจากคดีตั้งอยู่เลยอะเธอธรรมดาเลยเออธรรมดาเลยนี่แล้วลุกตอนช่วงแรกที่เรารู้จักทนายสิทธาค่ะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เสื้อยืดกัางเกงยีนอยู่ดีๆมันแบบมีโลโก้โลโก้เต้มมาหมดเลยเออไม่เป็นไรคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ในปี64ก็อตอนนั้นพากันเดินขึ้นไปก็บอกว่าไปดูจุดที่ไปเจอศพอะไรต่างๆแล้วสุดท้าย28พฤศจิกา มีภาพโพสต์ใน Facebook ทนายสิทธาบอกว่าวันนี้ผมและทีมทนายถอนตัวจากการเป็นทนายคดีลุงพลแล้วนะครับเนื่องจากความเห็นไม่ตรงกันแต่ไม่ได้มีปัญหาหรือผิดใจอะไรกันสิ่งหนึ่งที่ผมเงียบมาตลอดและปล่อยให้สังคมพูดไปโดยแทบไม่มีใครปกป้องคือในการทําคดีนี้ผมไม่ได้รับเงินเพื่อช่วยทําคดีทําด้วยใจล้วนๆแต่มาถึงวันนี้ผมขอใช้เวลาของผมไปทําคดีให้กับคนที่เห็นคุณค่าดีกว่าขอให้ลุงพลดีทนายสิทธาบอกว่า ผมทาด้วยใจล้วนๆไม่ได้รับเงินช่วยคดีแต่อย่างใดล่าสุดวันนี้ลุงพลไม่ว่าสังคมจะมองเขา,าเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้ลุงพลบอกว่าเรื่องเงินมันมีนะมีครับแล้วบอกว่าตอนนั้นเองอ่ะก็ต้องยอมรับนะลุงพลกับป้าแตนตอนนั้นเอฟซีเยอะพอสมควรแล้วทนายตั้มก็เข้าไปบอกว่าจะไปทําช่วยทําคดีให้กับลุงพลเพราะบอกว่าในส่วนของคดีความอะไรต่างๆผมไม่อยากไปปลุกผีขึ้นมาอีกแล้ว ให้มันเป็นเรื่องของศาลท่านตัดสินก็แล้วกันแต่วันนั้นเองถามลุงพลกับป้าแตนว่ามันมีการเรียกรับเงินจริงๆใช่ไหมเขาบอกว่ามีแต่ทนายแต่ไม่ได้เป็นตัวของลุงพลนะคะเพราะสมัยนั้นเรียกกับลุงพลกับป้าแตนคือสมัยนั้นลุงพลก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแบบตัวนี้หรอกไม่ได้มีเยอะแต่อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นไงเอฟซีของลุงพลป้าแตนมีท้าในต้มก็เลยไปคุยกับเอฟซีอันนี้คําพูดของลุงพลนะไปคุยกับเอฟซีแล้วก็บอกว่า ไปเรียกค่าว่าความแค่นี้กันไมค่ะพี่คดีของห<อ>มอชาอา้องางนะคะสวัสดีจ้าเป็นล้านไหมสามล้านทานายตั้มเรียกเอฟซีลุงพลป้าแตนสามล้านในการทำคดีให้กับลุงพล